ในบทที่สองของภาคเรียนนี้ ก็จะเป็นเรื่องของความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นเนี่ยคือจำนวนที่บ่งบอกโอกาสที่เหตุการณ์หนึ่งจะเกิดขึ้น ความน่าจะเป็นนะคะ จะช่วยในการตัดสินใจต่อเหตุการณ์มากมายในชีวิตประจำวัน นักเรียนก็คงดูในคลิปที่ครูส่งให้ไปแล้วนะคะว่า ในปัจจุบันเนี่ยเราใช้ เรื่องของความน่าจะเป็นตัดสินอะไรได้บ้างนะคะ อันที่เราก็มาเข้าสู่เนื้อหาของเราเลย ในเรื่องของความน่าจะเป็นเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกัน สามหัวข้อ หัวข้อแรกก็จะเป็นเรื่องของการทดลองสุ่มและเหตุการณ์ หัวข้อที่สองเป็นเรื่องของความน่าจะเป็น หัวเรื่องหัวข้อสุดท้ายจะเป็นเรื่องกฎที่สำคัญบางประการ นะจะเป็นโจทย์ปัญหาที่ใช้กฎในการแก้โจทย์ปัญหา นี้ศัพท์คำแรกเราคงจะรู้จักกันแล้วนะคะถ้าใครดูคลิปเนี่ย การทดลองสุ่มค่ะ การทดลองสุ่มเนี่ย เอ่อคือการทดลองที่ทราบว่าผลลัพธ์ อาจจะเป็นอะไรได้บ้าง แต่ไม่สามารถบอกได้อย่างแน่นอนว่าในแต่ละครั้งที่ทดลองผลที่เกิดขึ้นจะเป็นอะไรในบรรดาผลลัพธ์ที่อาจเป็นไปได้เหล่านั้น คือเรารู้อะค่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างแต่บอกไม่ได้แน่ว่ามันจะขึ้นอะไรหรือจะเกิดอะไรขึ้นได้นะคะ เช่นเขาบอกว่าทอดลูกเต๋าหนึ่งครั้งเนี่ย แต้มที่ปรากฏบนหน้าลูกเต๋าอาจจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เรารู้ว่าจะเป็นหนึ่งไม่ไม่หนึ่งก็สองก็สามก็สี่ก็ห้าก็หกแต่ไม่สามารถบอกได้อย่างแน่นอนว่าแต้มที่จะได้เป็นแต้มใด เราเรียกการทอดลูกเต๋าดังกล่าวว่าการทดลองสุ่ม การทดลองสุ่ม และ ผลลัพธ์ที่ได้ทั้งหมดนะคะเราเป็นเป็นเซตเซตของแต้มที่ปรากฏของลูกเต๋าที่เป็นไปได้ทั้งหมดเราเรียกว่าปริภูมิตัวอย่างหรือ sample space นะคะปริภูมิตัวอย่าง คือเซตของผลลัพธ์ที่จะเป็นไปได้ทั้งหมดจากการทดลองสุ่มปริภูมิตัวอย่างแต่เราจะชินคำว่า sample space นะคะ sample space อ่ะทีนี้ดูบทนิยามค่ะเขาบอกว่า ปริภูมิตัวอย่างหรือไอ้เจ้า sample space เนี้ยคือเซตเป็นเซตนะคะเซตที่มีสมาชิกเป็นผลลัพธ์ที่อาจจะเป็นไปได้ทั้งหมดของการทดลองสุ่ม sample space หรือปริภูมิตัวอย่างเนี่ยจะต้องเป็นเซตค่ะ มาดูตัวอย่างแรกเลย บอกว่าจงหา sample space ภาษาอังกฤษคือ sample space ครูก็จะชินกับคำว่า sample space นะคะ ภาษาไทยคือคำว่าปริภูมิตัวอย่าง ของอะไรของการทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้งเมื่อสนใจแต้ม อันนี้สนใจแต้มที่ปรากฏค่ะงั้นในเขียนในการเขียน sample space หรือปริภูมิตัวอย่างเนี่ยจะต้องเป็นเซตนะคะ sample space เราก็ให้ชื่อมันว่า S นะคะ S ของตัวอย่างนี้ก็จะเป็นเซตซึ่งประกอบด้วยแต้มของลูกเต๋าค่ะ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้กูบอกไปเลยก็ได้ อันนี้คือจำนวนสมาชิกในเซตของ sample space ค่ะ สัญลักษณ์ตัวนี้คือจำนวนสมาชิกในเซตของ sample space นักเรียนในตัวอย่างนี้นักเรียนจะเห็นว่ามันมีอยู่หกนะคะ มันมีอยู่หก เพราะฉะนั้น sample space นี้เซตนี้ค่ะมีสมาชิกอยู่หกตัวด้วยกัน ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่สองนะคะ ในหน้าที่สอง ตัวอย่าง ตัวอย่างที่สองค่ะ ก็ดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่สองนี้เขาบอกว่าให้เขียนปริภูมิตัวอย่าง ปริภูมิตัวอย่างคือ sample space ปริภูมิตัวอย่างคือ sample space ของการทดลองสุ่ม สุ่มนะคะ ไม่ใช่สูบในแต่ละข้อต่อไปนี้ ข้อหนึ่งค่ะ การแข่งขันระหว่างทีมฟุตบอลกกับทีมฟุตบอลขอ โดยสนใจผลการแข่งขันของทีมก ในการแข่งขันฟุตบอลนะคะ เพราะฉะนั้น sample space ผลการแข่งขันมันก็จะเป็นได้สามอย่าง นั้นครูให้เป็นข้อหนึ่ง sample space หนึ่ง นั่นเองนะคะ การแข่งขันก็อาจจะเป็นชนะแพ้เสมอ ก็เป็นสามด้วยกัน การแข่งขันอย่างหนึ่งไม่แพ้ก็ชนะละค่ะ หรือไม่ก็เสมอนะคะ เขาสนใจอะไรนักเรียนตอบให้ถูกนะลูก สนใจผลการแข่งขันค่ะ ต่อไปข้อที่สอง โยนเหรียญหนึ่งเหรียญสี่ครั้งค่ะ สนใจจำนวนครั้งที่จะขึ้นหัว สนใจจำนวนครั้งที่จะขึ้นหัว เพราะฉะนั้นในการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญสี่ครั้ง สนใจจำนวนครั้งที่ขึ้นขึ้นหัวก็คือไม่ขึ้นหัวเลยก็เป็นศูนย์ ขึ้นหัวหนึ่งครั้ง ขึ้นหัวสองครั้ง ขึ้นหัวสามครั้ง หรือขึ้นหัวทั้งสี่ครั้งค่ะ ศูนย์นี่แปลว่าไม่ขึ้นหัวเลยนะคะ เขาถามจำนวนครั้ง งั้นในข้อสองค่ะ sample space ก็จะเป็นอันนี้นะจำนวนก็จะเป็นห้า ส่วนข้อที่สาม ข้อที่สามเขาบอกว่า ในการผลิตหลอดไฟ หนึ่งพัน หลอดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจจำนวนหลอดที่เสียเมื่อผลิต ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จำนวนหลอดไฟที่เสีย ก็คือเสียไม่เสียเลย เสียหลอดเดียว เสียสองหลอด เสียสามหลอด เสียสี่หลอด เสียห้าหลอด หรือไม่โรงงานนี้ไม่ได้เรื่องเลย เสียมันหมดทั้งพันหลอดเลย นะคะ อันนี้ดูดีๆว่าเขาสนใจอะไร ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ เขาบอกว่าหยิบลูกปิงปองหนึ่งลูกออกจากถุงซึ่งบรรจุลูกปิงปองสีขาวและสีส้ม สนใจว่าได้ลูกปอลูกปิงปองสีใด งั้นลูกปิงปองมันมีแค่สองสีคือขาวกับส้ม งั้นถ้าสนใจสีก็ sample space ก็เป็นขาวกับส้ม ตัวอย่างที่สามต่อเลยนะคะ ตัวอย่างที่สามเขาบอกว่าจงเขียนปริภูมิตัวอย่างของการสังเกตวันที่ฝนตกหรือไม่ตกตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม สิงหาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อันนี้โจทย์ใหม่ไม่รู้เปลี่ยนเป็น หกสิบสาม หกสิบสี่ หรือเปล่านะคะ อ่า สมมติเป็นอันนี้แล้วกัน ฝนตกหรือไม่ตก อันนี้กี่วันลูก สามวัน เพราะฉะนั้นไม่ตกเลยก็ศูนย์นะ ตกวันหนึ่ง ตกสองวัน หรือตกมันหมดทั้งสามวันเลยก็ได้ สนใจ อะไรคะ ฝนตกนะคะ ตกวันหนึ่ง สนใจจำนวนวันที่ฝนตก ตกวันหนึ่ง เอ้ยโทษไม่ตกเลย ตกวันหนึ่ง ตกสองวัน ตกสามวัน สนใจจำนวนวันที่ฝนตก เห็นดูดีๆนะคะว่าโจทย์เขาสนใจอะไร เขียน sample space ให้ตรงตามที่โจทย์สนใจค่ะ ต่อไปจะเป็นคำว่าเหตุการณ์ เหตุการณ์ภาษาอังกฤษว่า event event เหตุการณ์ event นะคะ เขาบอกว่า ในการทดลองสุ่ม เช่น จะทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้งสนใจแต้ม สนใจแต้ม เพราะฉะนั้น sample space ก็ หนึ่งถึงหก ถ้าสนใจเฉพาะแต้มที่มากกว่า สี่ จะได้ว่ามันจะเป็น ห้า หรือไม่ก็ หก ห้า และ หก เราจะเรียกเซตของผลลัพธ์ที่สนใจ จากการทดลองสุ่มว่าเหตุการณ์ มี sample space แล้วเราสนใจอะไรใน sample space นั้น เราเรียกเขาว่าเหตุการณ์ ใช้ตัว e แทนนะคะ ใช้ตัว e แทน บทนิยามที่สอง เหตุการณ์คือ subset ของปริภูมิตัวอย่าง หรือเหตุการณ์คือ subset ของ sample space ค่ะ ต่อด้วยตัวอย่างที่สี่นะคะ ตัวอย่างที่สี่ เขาบอกว่ายังไงบ้าง เนี่ยหน้าสามแล้วนะคะ หน้าสามแล้วในตัวอย่างที่สี่ค่ะ เขาบอกว่าในการทอดลูกเต๋า หนึ่งลูกหนึ่งครั้ง ผลลัพธ์ที่สนใจคือแต้มที่ได้ สนใจแต้มที่ได้งั้นข้อแรกเลยหา sample space สนใจแต้มแต้มก็หนึ่งถึงหกค่ะ sample space ก็หนึ่งถึงหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เขียนเซตเป็นนะลูกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไม่ลืมนะคะ เซตอยู่ในภาคเรียนที่แล้ว ข้อที่สองค่ะ เหตุการณ์ที่ได้แต้มซึ่งหารด้วยสามลงตัว นั้นในเหตุการณ์ทั้งหมดนี้จะต้องคำตอบจะต้องเป็นสมาชิกใน sample space นั่นเอง เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยเป็น subset ของ sample space นะคะ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่หนึ่งเนี่ย สนใจอะไรแต้มที่หารด้วยสามลงตัวก็มีสามกับหกแค่นั้น นะคะ ข้อที่สามเหตุการณ์ที่ได้แต้มน้อยกว่าสี่นี่อันนี้ค่ะ เหตุการณ์ที่ได้แต้มน้อยกว่าสี่น้อยกว่าสี่ก็มีหนึ่ง สอง สาม นะข้อที่สี่ เหตุการณ์ที่ได้แต้มมากกว่าหก <laughs> จะบ้า ลูกเต๋ามีแค่หนึ่งถึงหกเพราะฉะนั้นได้แต้มมากกว่าหกเหตุการณ์ ก็จะเป็นเซตว่างนะคะเป็นเซตว่างหรือจำนวนก็จะเป็นศูนย์ นะคะจำนวนเป็นศูนย์ ข้อที่ห้าค่ะ เหตุการณ์ที่ได้แต้มมากกว่าศูนย์ก็หนึ่งถึงหก นะคะเป็นข้อสี่อันที่สี่เนี่ยค่ะในคำตอบข้อที่ห้าเหตุการณ์ที่สี่ก็หนึ่งถึงหก นะคะ เขาบอกว่าสังเกตสังเกตสังเกตว่าเซตว่างเซตว่าง และปริภูมิตัวอย่างก็เป็นเหตุการณ์เหมือนกัน นะคะ ตัวปริภูมิของมันก็เป็นเหตุการณ์เหมือนกันเซตว่างก็เป็นเหตุการณ์ค่ะ ต่อไปในตัวอย่างที่ห้าต่อเลยนะคะตัวอย่างที่ห้าเลยบอกว่าในการตรวจสภาพของสินค้าชนิดหนึ่ง ผู้ตรวจจะหยิบสินค้าขึ้นมาตรวจทีละชิ้นรวมสามชิ้น ผลลัพธ์ที่สนใจคือ ผลการตรวจสภาพของสินค้าทั้งสามชิ้นว่า แต่ละชิ้นผ่านหรือไม่ผ่านมาตรฐาน ให้หาอะไรให้หา sample space และให้หาเหตุการณ์เรามาดู sample space ก่อนนะคะ หยิบขึ้นมาสามชิ้นแล้วก็ตรวจค่ะเพราะฉะนั้น ชิ้นที่หนึ่งผ่านชิ้นที่สองผ่านชิ้นที่สามผ่าน หรือไม่ก็ชิ้นที่หนึ่งผ่านชิ้นที่สองผ่านชิ้นที่สามไม่ผ่าน นะคะก็เป็นแบบนี้อันนี้อันนี้ก็จะเป็นชิ้นที่หนึ่งผ่านชิ้นที่สองไม่ผ่านชิ้นที่สามผ่าน ชิ้นที่หนึ่งผ่านชิ้นที่สองไม่ผ่านชิ้นที่สามไม่ผ่าน ชิ้นที่หนึ่งไม่ผ่านชิ้นที่สองผ่านชิ้นที่สามผ่าน ชิ้นที่หนึ่งไม่ผ่านชิ้นที่สองผ่านชิ้นที่สามไม่ผ่าน ชิ้นที่หนึ่งไม่ผ่านชิ้นที่สองไม่ผ่านชิ้นที่สามผ่านและสุดท้ายไม่ผ่านมันทั้งสามชิ้นค่ะนั่นคือ ปริภูมิตัวอย่างหรือ sample space ทีนี้สนใจอะไรคะ สนใจเหตุการณ์ที่สินค้าผ่านมาตรฐานอย่างน้อยสองชิ้น ก็คือต้องผ่านอย่างน้อยสองชิ้นผ่านสองชิ้นก็ได้หรือผ่านสามชิ้นก็ได้เนี่ยอันนี้ค่ะอันนี้ผ่านสามชิ้นมาอยู่ในเหตุการณ์ได้ผ่านสองชิ้นอยู่ได้ผ่านสองชิ้นอยู่ได้ อันนี้ผ่านชิ้นเดียวอยู่ไม่ได้อันนี้ผ่านสองชิ้นอยู่ได้ผ่านชิ้นเดียวไม่ได้อยู่ค่ะผ่านชิ้นเดียวไม่ได้อยู่ค่ะไม่ผ่านเลยยิ่งไม่มีสิทธิ์อยู่ใหญ่เลยนะคะอันนี้คือเหตุการณ์ที่มีสินค้าผ่านมาตรฐานอย่างน้อยสองชิ้น ต่อด้วยตัวอย่างที่หกกันเลยนะคะเดี๋ยวครูแอบดูก่อนว่ามันมีกี่ตัวอย่างจำไม่ได้ โอ้มีแค่เจ็ดโอเคค่ะหกและเจ็ดเลยแล้วเดี๋ยวนักเรียนทำแบบฝึกหัดเองนะคะแบบฝึกหัดนี้ครูจะไม่อธิบายอะไรทั้งสิ้นทำเองค่ะเพราะว่ามันง่าย อย่างที่หกค่ะโยนเหรียญโยนเหรียญหนึ่งเหรียญแล้วก็ทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกพร้อมกันค่ะ เหรียญหนึ่งเหรียญลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้ง ผลลัพธ์ที่สนใจคือหน้าของเหรียญและแต้มบนหน้าของเต๋า หน้าของลูกเต๋าจงหาปริภูมิตัวอย่างเพราะฉะนั้นปริภูมิตัวอย่างก็จะเป็น โยนเหรียญเนาะก็หัวหนึ่งหัวสองหัวหนึ่งหัวกับลูกเต๋าขึ้นแต้มหนึ่ง หัวกับลูกเต๋าขึ้นแต้มสองหัวกับลูกเต๋าขึ้นแต้มสามหัวสี่หัวห้าหัวหกต่อไปก้อย ก้อยกับลูกเต๋าขึ้นแต้มหนึ่งก้อยกับลูกเต๋าขึ้นแต้มสองจนถึงก้อยกับลูกเต๋าขึ้นแต้มหกอันนี้คือ sample space หรือปริภูมิตัวอย่างจะต้องเป็นเซต นะคะปริภูมิตัวอย่างหรือ sample space เป็นเซต ของผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งหมดของการทดลองสุ่มค่ะ ข้อต่อไปสนใจเหตุการณ์ที่แต้มลูกเต๋าเป็นจำนวนคู่เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เหตุการณ์ในข้อสองก็เป็นเหตุการณ์ที่หนึ่งเนาะเพราะข้อหนึ่งมันเป็น sample space แต้มของลูกเต๋าเป็นจำนวนคู่ก็หัวสองหัวสี่หัวหกก้อยสองก้อยสี่ก้อยหก ข้อสามเหตุการณ์ที่ขึ้นหัวก็หัวหนึ่งหัวหนึ่งหัวสองหัวสามหัวสี่หัวห้าหัวหกข้อที่สามค่ะ ข้อที่สี่นะลูกเหตุการณ์ที่ขึ้นก้อยขึ้นก้อยนะสนใจเฉพาะก้อยนะและแต้มบนหน้าลูกเต๋าเป็นหกก็มีอันเดียวค่ะก้อยหกก้อยหก จำนวนก็จะเป็นหนึ่งเท่านั้น ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายตัวอย่างที่เจ็ดแล้วค่ะ ฟังกันสิบสี่นาทีนะคะไม่เป็นไร นะตัวอย่างที่เจ็ดค่ะ เขาบอกว่า ในการหยิบลูกบอลพร้อมกันสองลูก หยิบพร้อมกันสองลูก ออกจากกล่องซึ่งบรรจุลูกบอลสีขาวสามลูกสีแดงสองลูกโดยที่ลูกบอลทุกลูกแตกต่างกันเรียนจำได้ไหมคะหยิบพร้อมกันเนี่ยถือว่าเป็นการจัดหมู่นะคะหยิบพร้อมกันถือว่าเป็นการจัดหมู่ค่ะ ทีนี้ผลลัพธ์ที่สนใจคือลูกบอลที่หยิบ ลูกบอลที่หยิบจงหาปริภูมิตัวอย่างและเหตุการณ์ที่ลูกบอล เหตุการณ์ที่ได้ลูกบอลสีขาวหนึ่งลูกและสีแดงหนึ่งลูกแม้เราแอบหา sample space ก่อนก็ได้นะคะลูกบอลมีทั้งหมดมีทั้งหมดห้าลูกหยิบพร้อมกันสองลูกเพราะฉะนั้นจำนวนเหตุการณ์ใช้วิธีจัดหมู่ค่ะห้า สองจำได้ไหมลูกก็ห้าแฝกหารด้วยห้าลบสองแฝกก็ได้สามแฝกแล้วก็คูณอีกสองแฝกเป็นเสร็จแล้วได้สิบวิธีค่ะ นี้เราแอบคิดไว้แล้วว่าถ้านักเรียนแจกแจงสมาชิกของ sample space เนี่ยจะมีทั้งหมดสิบวิธีสิบแบบด้วยกันอ่ะเราก็เขียนนะคะสีขาวไว้ให้เป็น W W สีแดงให้เป็น red ค่ะเพราะฉะนั้นขาวหนึ่งกับขาวสอง ขาวหนึ่งขาวสองขาวหนึ่งขาวสาม หยิบพร้อมกันเพราะฉะนั้นขาวหนึ่งขาวสองขาวสองขาวหนึ่งนี่ก็วิธีเดียวกันนะคะ หรือใครจะเขียนเป็นแผนภาพก็ได้แล้วแต่นะลูกอันนี้ทักษะนะคะ ขาวหนึ่งขาวสองขาวหนึ่งขาวสามขาวหนึ่งกับแดงหนึ่งขาวหนึ่งกับแดงสองขาวสองกับขาวสอง ขาวสองกับขาวสามขาวสองกับแดงหนึ่งขาวสองกับแดงสอง ขาวสามกับแดงหนึ่งขาวสามกับแดงสอง แดงหนึ่งกับแดงสองค่ะทั้งหมดสิบแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนับให้ครบนะคะ นี่หนสนใจอะไรล่ะสนใจลูกบอลสีขาวหนึ่งลูกและสีแดงหนึ่งลูกโอเค อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอาเพราะว่าเป็นแดงทั้งคู่อันนี้ก็ไม่เอาอันนี้เอา อันนี้เอานะคะแดงหนึ่งขาวหนึ่งเอาแดงหนึ่งโทษโทษโทษขาวหนึ่งแดงหนึ่งเอาขาวหนึ่งแดงสองเอาอันนี้ไม่เอาเพราะมันเป็นสีขาวทั้งสองลูกอันนี้ขาวกับ แดงเอา ขาวกับแดงเอาขาวกับแดงเอาขาวกับแดงเอานี้แดงสองลูกไม่เอา จะเห็นว่าเหตุการณ์เนี่ยค่ะลูกนักเรียนก็ไปควานหาจากใน sample space นั่นเอง นะคะโอเคครับผมเรียบร้อยอ๋ออ๋อแอบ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 คำนวณค่ะเพราะว่าโจทย์ยากๆต่อไปนะคะเราจะต้องคำนวณจำนวน sample space กับจำนวนเหตุการณ์ที่สนใจนะคะหยิบได้ลูกบอลสีขาวหนึ่งลูกอ่าก็เป็นการหยิบสองขั้นตอนเหตุการณ์ที่เรา ที่เราต้องการนะคะจะคำนวณก็ได้ค่ะมันมันเป็นหกวิธีจริงหรือเปล่างั้นสีขาวมีสามลูกหยิบหนึ่งลูกสีแดงมีสองลูกหยิบหนึ่งลูกเป็นสองขั้นตอนต่อเนื่องกันได้หกวิธีนับค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครบเห็นไหมลูกเท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้รู้จักคำว่าปริภูมิตัวอย่างหรือ sample space นั่นเองและคำว่า event หรือเหตุการณ์นะคะอย่าลืมว่าเหตุการณ์เนี่ยเป็น subset ของ sample space ถ้านักเรียนเขียน sample space ได้เหตุการณ์ก็ไปควักล้วงออกมาจาก sample space นั่นเองค่ะโอเคค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นักเรียนขามีแบบฝึกหัดอยู่ทั้งหมดสี่ข้อนะคะแบบฝึกหัด สามจุดหนึ่ง นักเรียนต้องทำเองแล้วค่ะแบบฝึกหัดแรกก็ไม่ยากนะคะ ง่ายๆ ลองทำเองค่ะ และในคาบเรียนต่อไปเราจะเรียนเรื่องความน่าจะเป็นค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ